โควิดนี้ช่างแอร์จะทำยังไงครับ ให้ลูกค้ามั่นใจและบอกต่อ ก็ด้วยสถานการณ์ตอนนี้นะครับ สถานการณ์โควิดเนี่ย มันทำให้ ช่างอย่างเราเนี่ยบางทีมันสูญเสียรายได้ครับ เพราะด้วยบางทีนะลูกค้าไม่กล้าให้เราเข้าไปล้างแอร์ครับ ไม่กล้าให้ให้เราไปติดแอร์ ก็ตอนนี้ก็ได้ล่วงเลยมาเป็นปีแล้ว ผมก็คิดว่าเฮ้ย ช่างแอร์อย่างเราต้องปรับตัวนะครับ เราไม่รู้นะว่าสงครามนี้มันจะสิ้นสุดลงเมื่อไหร่นะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ปรับตัวเนี่ย จากเงินไหลเข้ากระเป๋าเรา มันก็ไหลออก วันนี้จะทำยังไงให้เงินมันไหลเข้าเหมือนเดิม จะทำยังไงครับให้ลูกค้ามั่นใจนะครับ แล้วกล้าไปบอกต่อด้านข้างบ้าน ตรงข้ามบ้าน ซอยถัดไป เพื่อนบ้าน วันนี้นะครับผมจึงได้คิดและแนะนำนะครับ วิธีการปรับตัวกับสถานการณ์โควิด เพื่อให้ลูกค้ากล้าใช้งานและบอกต่อครับ อันดับหนึ่งนะครับ ผมแนะนำให้คุณลงทะเบียนฉีดวัคซีนเลยนะครับ คุณไม่ต้องกลัวนะว่าจะเป็นวัคซีนไม่ดี วัคซีนยี่ห้อไหนอะไรยังไง ผมแนะนำให้ฉีดเลยครับ เพราะด้วยตอนนี้ยังไงที่เขาคัดสรรคัดเลือกมายังไงมันก็ต้องมีการพัฒนาในระดับหนึ่งแล้ว ไม่ใช่ว่าจะฉีดให้คุณสุ่มสี่สุ่มห้าเหมือนตามที่เป็นข่าว บางทีข่าวนะเราดูได้ระดับหนึ่งครับ วันนี้ถ้าผมบอกว่าเฮ้ยคุณฉีดอ่ะ กับอีกช่างอีกคนนึงอ่ะถ้าไม่ได้ฉีดอ่ะ คุณอยากให้คนไหนเข้าไปติดแอร์เข้าไปล้างแอร์ให้บ้านคุณครับ เป็นผมผมก็ต้องเลือกคนที่ฉีดแล้วครับ เพราะว่าอย่างน้อยก็มีภูมิคุ้มกัน มีการป้องกันในระดับหนึ่งครับ ส่วนคนไม่ฉีดเนี่ยไปโดนอะไรมามีเชื้อหรือเปล่า เราไม่สามารถรู้ได้ ผมบอกได้เลยนะครับ อันดับหนึ่งเลยนะครับ วันนี้นะครับ คุณลงทะเบียนฉีดได้แล้วครับ หรือหาที่ฉีดด้วยวิธีไหนก็ตามครับ ดีกว่าติดแล้วลูกค้าไม่มั่นใจด้วยครับ และอันดับที่สองนะครับ ในเมื่อคุณมีใบ cer แล้วเอ้ย ผมมีการฉีดแล้วนะครับ เนี่ยแขนผมเพิ่งยังโดนยังเจ็บอยู่เลยเนี่ย อ่า คุณมีใบ cer แล้ว คุณไปตรวจมาแล้ว ผมแนะนำนะครับ ฉีดแล้วไปตรวจครับ พอคุณตรวจเนี่ย มันก็เหมือนใบ cer อีกใบหนึ่งที่ เฮ้ย ผมโอเคนะ ผมตรวจมาแล้ว ตอนนี้ผมไม่ได้มีเชื้อไม่ได้มีอะไรนะครับ เราป้องกันเรื่องนี้ผมโฟกัส ผมเอ่อมี sensitive กับเรื่องโควิดเนี่ยอย่างรุนแรงนะครับ ผมยังไงก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นนะครับ เราต้องบอกลูกค้าให้ลูกค้าสบายใจครับ พอลูกค้าสบายใจก็อยากให้คุณทำครับ ไปบอกเพื่อนบ้านว่าเฮ้ย ตอนนี้เนี่ยช่างคนนี้เขาตรวจเขาฉีดเขาป้องกันอย่างดี ไม่ต้องกลัวไว้ใจเขาได้ เห็นไหมครับ กับอีกคนนึงครับ อยู่เฉยๆครับ ไม่ทำอะไรเลย เขาก็จะให้คนที่ตรวจคนที่ฉีดทำก่อนครับ และสามครับ คุณต้องสร้างโปรไฟล์ โปรไฟล์ในที่นี้สมมุติว่าคุณมีลูกค้าผ่าน Facebook ผ่านเพจ ผ่านช่องทางออนไลน์อะไรก็ตาม คุณเกณฑ์ ทีมงานคุณเกณฑ์พนักงานครับยืนเรียงแถวเลย และทุกเช้านะครับผมแนะนำนะครับให้คุณอาอาจจะมีแจกแมสแอลกอฮอล์หรือการตรวจวัดไข้ในช่วงเช้าก่อนออกปฏิบัติงานนี่แหละครับทำให้โปรไฟล์ร้านโปรไฟล์บริษัทของคุณเนี่ยเฮ้ย ร้านนี้บริษัทนี้เชื่อถือได้น่าไว้ใจนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่เขาจะเลือกคุณเป็นอันดับแรกครับทั้งทั้งที่คนอื่นไม่ได้ทำกันนะอันนี้ผมเอาเคล็ดลับมาบอกคุณเลยนะครับแล้วก็เอาในส่วนที่คุณทำเนี่ยนะครับลงเป็นโปรไฟล์ พอโปรไฟล์คุณดี ทุกอย่างก็จะไหลลื่นไปตามตามเนื้องานเลยครับ และสี่ครับพกแมสพกแอลกอฮอล์ วันนี้นะครับหลายๆคนช่างนะครับบางทีเราไปติดเราใช้แรงงานระดับหนึ่งเนี่ยบางทีมันเหนื่อยบางทีมันหายใจไม่ทันถ้าอยู่ในโซน outdoor ก็ไม่เป็นไรนะครับอาจจะเปิดมีนั่นบ้าง แต่บางคนบางทีเหงื่อเยอะครับสะสมที่แมสนะครับแอบถอดแอบไม่ใช้นะครับบางทีลูกค้าเขาแอบมองคุณอยู่ครับถ้าคุณไม่ใส่คุณไม่ระวังคุณไม่ป้องกันนะครับเขากลัวแทบตายครับเขาระวังแทบตายครับการที่จะเรียกคุณมาเนี่ยการที่จะเอาคุณมาทำงานแล้วเนี่ยคุณต้องมา ปล่อยเนื้อปล่อยตัวอย่างเงี้ยนะครับผมแนะนำให้คุณใส่ป้องกันระวังนิดนึงนะครับหรือว่าจะแอบไปหายใจในอยู่ในโซนที่มัน safe zone นิดนึงนะครับอย่าทำให้ลูกค้าไม่ไว้วางใจครับและอีกเรื่องหนึ่งนะครับแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์แนะนำให้ฉีดให้ป้องกันให้ระวังนะครับเวลาถอดเสร็จล้างเสร็จหรืออะไรเนี่ยฉีดเข้าไปเลยครับแอลกอฮอล์ขวดไม่กี่สิบบาทหรือขวดเป็นร้อยเนี่ยแต่ฉีดไปได้หลายวันหลายอาทิตย์นะครับเพราะว่า จริงๆการใช้แอลกอฮอล์ไม่ได้สิ้นเปลืองอะไรมากมายนะครับตอนนี้ราคาไม่ได้ชาร์จเหมือนเมื่อก่อนนะครับตอนนี้มีก็อาจจะซื้ออ่าให้ไว้ใช้เพียงพอแล้วกันเนาะเพราะว่าไม่อยากให้กักตุนกันนะครับเพราะตอนนี้คนเดือดร้อนกว่าเราก็มีนะครับวันนี้เราเรามีระดับหนึ่งเราก็ซื้อไว้ระดับหนึ่งไม่ต้องไปเก็บกักตุนนะครับผมแนะนำให้ซื้อขวดแอลกอฮอล์มาแล้วครับแล้วก็ไปซื้อฟอกกี้ ฟอกกี้ตามร้านยี่สิบบาทก็ได้เอามาใส่ขวดแอลกอฮอล์เลยมันจะพอดีนะครับ แล้วคุณก็ฉีดเลยเฟ้อเฟ้อเปลืองๆก็ได้ลูกค้าครับก็จะ ไว้ใจคุณนะครับ คุณจากห้าร้อยคุณเจ็ดร้อยได้สบายๆแน่นอนนะครับถ้าคุณทำสิ่งพวกนี้กลับไป ยังไงนะครับก็ขอขอบคุณที่ติดตามแล้วกันผมก็ได้เอาเคล็ดและเทคลับมาแนะนำได้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ